เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาในช่วงนี้นะคะก็อย่างที่คุณบุรดมได้เรียนไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะว่าเป้าหมายของพันตำรวจโททักษิณนั้นอยู่ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแนวทางพฤษภาโมเดลที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นก็ได้ตอกย้ำให้กับคุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจมาโดยตลอดนะคะซึ่งก็มีความเชื่อมโยงกันกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มต่างๆอย่างลงตัวค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะคะก็คือแบนเนอร์ขององค์กรคนเคยรักเจ้าค่ะซึ่งก็มีข้อความจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนก็ได้ถูกเผยแพร่ในเว็บไซต์นปช ยู เอส เอ ค่ะ ซึ่งก็เว็บไซต์นปช ยู เอส เอ นั้นเป็นเว็บไซต์ประจำที่นายชูพงษ์ใช้ จัดรายการวิทยุออนไลน์โจมตีสถาบันค่ะ โดยเนื้อหาของแบนเนอร์ดังกล่าวนี้นะคะพยายามที่จะเปรียบเทียบเหตุการณ์เมื่อเหตุการณ์พฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับเหตุการณ์การชุมนุมของคนเสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในลักษณะของการกดดันองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แบนเนอร์นี้จึงถือเป็นการการันตีได้ว่าขบวนการล้มเจ้าที่เคลื่อนไหวตามแนวทางพฤษภาโมเดลนั้นมีอยู่จริง และที่สำคัญข้อความนี้นั้นก็เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนหน้าที่จะเกิดความสูญเสียหรือเหตุความรุนแรงในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมซะด้วยซ้ำค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่ากลุ่มบุคคลในผังล้มเจ้าที่มีความเคลื่อนไหวสอดคล้องกันตามแนวทางพฤษภาโมเดลหรือไม่อย่างไร มาดูกันนะคะ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรโฟนอินถึงคนเสื้อแดงเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามแนวทางพฤษภาโมเดลอย่างชัดเจนว่าการที่ตนเองจะสามารถเดินทางกลับประเทศขึ้นอยู่กับพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพลังของคนเสื้อแดง
มีแล้วครับพี่น้องครับไม่มีใครนะที่จะเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับนอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตาหรือไม่ก็พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นจริงไหมครับ
ท่านพูดมาแบบนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงคำศัพท์คำนั้น
ครับ
คือเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบันสูงสุดอาศัยพระบารมีของท่าน บวกกับพลังรากหญ้าคือมวลมหาประชาชนเข้าด้วยกัน
ครับ โอ้โห
ศัพท์คำนั้นเขาเรียกว่าราชประชาสมาสัย
โอ้โห
หนทางนี้แหละครับ
ขนลุกเลยครับคุณวีระครับผมผมฟังแล้วขนลุกนะครับ
นับแต่นั้นค่ะพันตำรวจโททักษิณนั้นก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเป็นขั้นตอนโดยได้ยื่นฎีกาสามฉบับและให้สัมภาษณ์ผ่าน Japan Times ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ว่า ผมได้ส่งจดหมายถวายฎีกาถึงพระองค์แล้วสามฉบับและผมเชื่อในพระมหากรุณาธิคุณและพระราชวินิจฉัยในพระองค์หากได้รับพระราชทานอภัยโทษขึ้นอยู่กับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และแล้วค่ะเมื่อการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนท้ายสุดสถานการณ์ก็ได้ลุกลามบานปลายถึงขั้นแตกหัก โดยระหว่างที่สถานการณ์กำลังดุเดือดและมีความรุนแรงพันตำรวจโททักษิณก็เดินหน้ากดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการเรียกร้องผ่านสกายนิวส์สื่ออังกฤษว่า ผมขอเรียกร้องให้พระองค์ท่านได้โปรดลงมาคลี่คลายสถานการณ์เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วกองทัพและรัฐบาลจะเข่นฆ่าประชาชนเพิ่มขึ้นถึงตอนนี้พวกเขาปกปิดทุกอย่างหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นล้วนรายงานแต่เรื่องโกหกทั้งสิ้น ถัดมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภายใต้รูปแบบการเคลื่อนไหวที่ต้องการให้เกิดความรุนแรงเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาคลี่คลายสถานการณ์ก็ถูกดำเนินการอีกครั้งค่ะ โดยพันตำรวจโททักษิณให้สัมภาษณ์ Financial Times พาดพิงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับการทำรัฐประหาร และจากคำพูดในครั้งนั้นก็ส่งผลให้ตำรวจนั้นตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะดำเนินคดีกับพันตำรวจโททักษิณในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในท้ายที่สุด สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แกนนำนปช.รวบรวมรายชื่อคนเสื้อแดงถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษให้กับพันตำรวจโททักษิณทั้งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าผิดจารีตประเพณีและจะนำไปสู่ความแตกแยกในสังคม ซึ่งก็ตอกย้ำกันกับวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พันตำรวจโททักษิณยังได้ไปให้สัมภาษณ์ไทม์ออนไลน์ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยคำพูดที่มิบังควร นอกจากพันตำรวจโททักษิณแล้วนะคะ กลุ่มเครือข่ายในที่ได้มีการปรากฏในแผนผังล้มเจ้านั้นก็ล้วนเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ ทางด้านพลเอกชวลิตยงใจยุทธในขณะที่ดำรงตำแหน่งประธานพรรคเพื่อไทยก็ได้แถลงร่วมกับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เรียกร้องให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาคลี่คลายสถานการณ์เพื่อเหตุการณ์การชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
พวกเราหวังในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างที่สุด เราหวังในสิ่งนี้ ว่าจะมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน ให้กับพวกเรา เพื่อจะยุติ ความขัดแย้งที่มีมา นานพอสมควรและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองเนี่ยอย่างมหาศาล
นายสุนัยจุลพงศธร สสพรรคเพื่อไทย ปราศัยกับคนเสื้อแดงหลายครั้งหลายครา เปรียบเทียบเหตุการณ์พฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เอาเราสิคราวนี้ มึงรู้สึกจะใหญ่จัดแล้วสงสัย จะสร้างวงทหารแบบถนอมอีกแล้ว เกิดความหวาดกลัวอะไรบางอย่างขึ้นมาเพราะตามแผนนั้นกะว่าพลเอกชวลิตอยู่ใกล้พลเอกเปรมก็เป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่จะให้ขึ้นเป็นนายกเพราะตอนนั้นพลเอกชวลิตไม่ได้เป็นนายกนะ เป็นผบ.ทบ.และเตรียมจะขึ้น อันนี้พอยึดอำนาจเสร็จมึงเอากันเองเลยวัยรุ่นห้า รุ่นเจ็ดขัดแย้งกับรุ่นห้า พลเอก พัลลภปิ่นมณีจำลอง ศรีเมืองพวกนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง ปลุกถูกปลุกขึ้นมาให้รุ่นเจ็ดล่อกับรุ่นห้าเกิดพฤษภาธมิฬขึ้น แล้วถึงท่านถึงจะได้เห็นภาพนี้ไง เห็นไหม ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ทุกคนรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจ ลูกตีกันเท่านั้นนะครับเพราะท่านเรียกมาจบเลย แต่ว่าพฤษภาปีสี่สามทำไมไม่เรียก
อืม อืม
ถ้าเรียกก็จบ
อืม
ไม่รู้ ไม่มีใครตอบได้ท่านตอบด้วยตัวท่านเองผมไม่ตอบ
นอกจากนี้นายสุนัยยังเรียกร้องให้คนเสื้อแดงไปฟังนายชูพงษ์ หัวขบวนการล้มเจ้าคนสำคัญนะคะจัดรายการวิทยุอีกด้วย
ดังนั้นหนึ่งฟังอาจารย์ชูผม สอง ติดตามฟังวิกฤตลิก สาม ฟังอาจารย์สมศักดิ์ครับ
หรือแม้แต่นายณัฐวุฒิและนายจตุพรก็เคยปราศัยเนื้อหาในลักษณะเดียวกันนี้
เราเกิด บนผืนแผ่นดิน เราโต บนผืนแผ่นดิน เราก้าวเดิน บนผืนแผ่นดิน เมื่อเรายืนอยู่บนดิน เราจึงห่างไกลเหลือเกินกับท้องฟ้าพี่น้องครับ เมื่อเรายืนอยู่บนดิน ต้องแหงนคอตั้งบ่าแล้วเราก็รู้ว่าฟ้าอยู่ไกล
ยกเว้นสองหน่วย อย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหาร สองทหารเสือ เพราะพวกเรามีความเจ็บปวด ว่าเป็นกระสุน ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณฆ่าผม แต่ทหารเสือ กับทหาร คุณเยามาฆ่าเพราะฆ่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้นั้นเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ ที่อยู่ๆก็มีการหยิบเอาประวัติศาสตร์การเมืองสองยุคมารณรงค์เคลื่อนไหว เพื่อให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาคลี่คลายสถานการณ์ หรือที่เรียกว่าพฤษภาโมเดล โดยในรายของพลเอกชวลิตนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่ปรากฏรายชื่ออยู่ในผังล้มเจ้าของสอช อันเนื่องมาจากว่าได้มีการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับขบวนการล้มเจ้า ซึ่งก็พิจารณาได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวโดยบริสุทธิ์ใจในการเรียกร้องพระมหากรุณาธิคุณ เพราะในเวลาต่อมาพลเอกชวลิตได้ตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อรู้ตัวว่าขบวนการเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยมีความเคลื่อนไหวที่สุ่มเสี่ยงต่อสถาบัน ค่ะ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าลักษณะความเคลื่อนไหวเหล่านี้ค่ะมีความเชื่อมโยงอย่างลงตัวในทางพฤตินัยนะคะ และแม้ว่าจะไม่สามารถเชื่อมโยงตามผังล้มเจ้าค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีการเคลื่อนไหวที่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ และช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก